สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็มาเก็บ ผักกาดหินหรือผักกาดขิวเนาะ ผักกาดหินหรือผักกาดขิวนี่แหละค่ะ กูรูจะเอาไปดองนะคะ ไปทำผักดอง นี่ค่ะ ผักกาดขิวผักกาดหินของกูรูนะคะ มันจะอยู่โซนนี้เนาะ นี่ค่ะ กูรูจะเอาไปดอง อันนี้ที่ตัดไปแล้ว นี่นะคะ โซนนี้ก็จะมีต้นไม้หลายอย่าง ฝรั่งก็มี มะม่วงก็มี มีทั้ง ทุเรียนนะคะ ต้นทุเรียน ต้น น้อยหน่า ต้นส้มโอ ต้นอะไรหลายอย่างนะคะ ขนุนก็ออกลูกแล้วอยู่ตรงนั้นต้นเล็กๆ ปีที่แล้วก็ออกลูก6-7ลูกเนาะ ต้นเล็กๆเอง ปีนี้ก็เอาไปกินลูกแล้วนะคะ ก็มี โอ้โห ในสวนของกูรูมีหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นน้อยหน่าเนาะ ต้นดอกแค ไปโซนทางนู้นก็เป็นผักทั้งนั้นแหละค่ะ ต้นมะยงชิดกำลังจะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ ต้นเล็กๆนะคะ จะพาชมเนาะ นี่ค่ะมะยงชิดของกูรู ปีนี้คงจะได้กินแล้วนะคะ ต้นเล็กๆมีดอกแล้ว มีช่อแล้ว ออกดอกออกช่อแต่ไม่รู้ว่า มันจะติดผลไหม ก็ออกดอกออกช่อเยอะด้วยนะคะ ต้นเล็กๆเอง ข้างล่างกูรูก็หว่านผักกาดหินเนาะ ผักกาดขิวเนาะ นี่ค่ะ ผักกูดก็งามงามอยู่ตรงนั้นนะคะ ผักกูด ต้นทุเรียน กำลังงาม เราจะมา ตัดผักกาดหินกันเนาะผักกาดขิวเนาะเอาไปดองนะคะ ไปดองหรือว่าผักส้มผักอะไรนี่เนาะ ทำผักส้มผักอะไรนี่แหละค่ะ ขนุนกูรูเก็บไปแล้วกินแล้วแต่มันมีมาอีกนะคะ มีอยู่ 3-4 ลูกอยู่ตรงนั้นนะคะ ต้นเล็กๆต้นเท่าแขน แต่มันก็มีลูก โซนนี้กูรูไม่ค่อยมาใส่ใจมันเท่าไหร่ ก็มันกว้างเนาะ กูรูก็ได้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น ทำโซนโน้นก็จะไปทำอยู่โซนโน้นเนาะ วันนี้เห็นว่ามันโตแล้วนะเนี่ย ผักกาดขิวเนี่ย เอาไปดองได้แล้ว กูรูก็จะไปดอง สวยงามมาก แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง เดี๋ยวกูรูจะตัดผักที่กองอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ ที่เอาไปกองไว้ตรงนั้นน่ะ ตัดใส่ตะกร้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่ามีงานทำหลายอย่างเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ